สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปิ๊กอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมการทดลอง เรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อมีแรงกระทำมากกว่าหนึ่งแรงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนเรื่อง การหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุนะคะ เรามาทบทวนพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ เห็นภาพนี้ไหมคะ เด็กๆ สังเกตนะคะว่าภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันคะ เขาต้องมีการออกแรงใช่ไหมคะ ในการดึงเชือกหรือในการเล่นชักเกยอร์นะคะ แล้วแรงคืออะไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ แรงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราจะต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดประตู การเล่นเครื่องดนตรี การเข็นรถ แม้กระทั่งการพับกระดาษนะคะ ซึ่งแรงเหล่านี้หมายถึงสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ทิศทาง หรือเคลื่อนที่ แรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง มีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองค่ะ และแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยพิจารณาจากขนาดและทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ซึ่งแรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง มีหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งเราสามารถเขียนบอกขนาดและทิศทางของแรงได้ด้วยลูกศรค่ะ มาดูแรกนะคะ ความยาวของลูกศรจะแทนด้วยขนาดของแรงนะคะ ถ้ามีความยาวมาก ก็จะมีขนาดแรงมาก แต่ถ้ามีความยาวของลูกศรน้อย ก็จะมีขนาดของแรงน้อยนั่นเองค่ะ สอง หัวลูกศรนะคะ หัวลูกศรจะแสดงถึงทิศทางของแรงนะคะ ว่าแรงไปทางขวามือ หรือมีแรงไปทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ ซึ่งแรงลัพธ์เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่มากกว่าหนึ่งแรงนะคะ มีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่ง โดยเราสามารถพิจารณาจากขนาดของแรงและทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ซึ่งผลของแรงลัพธ์มีได้ทั้งหมดสามกรณีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในกรณีที่หนึ่งนะคะ จะมีแรงสองแรงขึ้นไปที่มีขนาดเท่ากัน หรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะ กระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกัน ในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ซึ่งวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงที่มากระทำนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มาดูภาพสองภาพนี้นะคะ สังเกตที่ลูกศรนะคะว่าจะมีแรงกระทำต่อวัตถุไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งขนาดของแรงจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ แรงที่หนึ่งออกแรง ยี่สิบ นิวตัน แรงที่สองออกแรง สิบ นิวตันนะคะ ทั้งสองภาพเลย ดังนั้นการหาค่าของแรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ สิบ ยี่สิบ นิวตัน บวกกับ สิบ นิวตันนะคะ จะเท่ากับ สามสิบ นิวตันนั่นเองค่ะ ดังนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ด้วยแรงลัพธ์ สามสิบ นิวตันนั่นเองค่ะ ต่อไปในกรณีที่สองนะคะ ก็คือแรงสองแรงขึ้นไปที่มีขนาดไม่เท่ากัน กระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางตรงข้ามกันนะคะ ซึ่งแรงลัพธ์ก็จะมีค่ามากกว่าศูนย์เช่นกันค่ะ ดังนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุมากกว่านะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ในภาพนี้นะคะ สังเกตนะคะว่ามีแรงทั้งหมดสองแรงนะคะ กระทำต่อวัตถุเดียวกันนะคะ แต่ขนาดของแรงไม่เท่ากันนะคะ และมีทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน ลบ สิบ นิวตัน ก็จะเหลือ สิบ นิวตันนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้ววัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือตามแรงที่มีขนาดมากกว่านะคะ ด้วยแรงลัพธ์ สิบ นิวตันค่ะ ต่อไปในกรณีที่สามนะคะ ก็คือแรงสองแรงขึ้นไปที่มีขนาดเท่ากัน กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม แรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ซึ่งวัตถุจะไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ จากภาพนี้สังเกตนะคะว่าจะมีแรงทั้งหมดสองแรงนะคะ กระทำต่อวัตถุชนิดเดียวกัน แต่กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม และมีขนาดของแรงที่เท่ากันค่ะ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่ออกมาก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน ลบ ยี่สิบ นิวตัน ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ นิวตันนั่นเองค่ะ ดังนั้นแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ทำให้วัตถุไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ในการวัดแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ เราสามารถใช้เครื่องชั่งสปริงมาทำการวัดเพื่อหาค่าขนาดของแรงได้นะคะ ในรูปนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะ เราไปดูส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราจะเรียกว่าหูจับค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่มีตัวเลขตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสเกลใช้ในการอ่านค่าของนิวตันนะคะ ต่อไปในส่วนตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าขอเกี่ยวเอาไว้ยึดเกี่ยวกับวัตถุที่เราต้องการออกแรงออกแรงดึง เพื่อที่จะหาค่าของแรงนะคะ ในส่วนตรงนี้จะมีสปริงอยู่ข้างในเพื่อใช้ในการยืดหยุ่นเวลาดึงหรือเวลาหาขนาดของแรงนั่นเองค่ะ และในส่วนตรงนี้ก็คือหมุดนะคะ ใช้ในการบ่งบอกตำแหน่งของค่าของแรงว่ามีแรงขนาดเท่าไหร่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เราไปดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถาม ในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันชักเขย่อระหว่างทีม A กับทีม B นะคะ มาดูคำถามเลยค่ะ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง ถามว่าผู้เข้าแข่งขันทีม A ออกแรงคนละ สามร้อย นิวตัน ผู้เข้าแข่งขันทีม B ออกแรงคนละ สี่ร้อย นิวตัน แรงลัพธ์ของทีม A และทีม B มีค่าเท่ากับเท่าใด เขียนลูกศรแสดงทิศทางการออกแรง และขนาดของแรงลัพธ์ทั้งสองทีมนะคะ ก็คือในส่วนตรงนี้ก็คือทีม A ให้เด็กๆดูดูนะคะว่าทีม A เนี่ยออกแรงไปทิศทางใด จากนั้นก็ให้เด็กๆเขียนลูกศรไปตามภาพเลยนะคะ ให้เขียนตรงนี้นะคะว่าทีม A ออกแรงไปทางไหน ลูกศรจะชี้ไปทางไหนนะคะ จากนั้นก็ให้บอกขนาดของแรงของทีม A นะคะ ซึ่งทีม A ออกแรงคนละ สามร้อย นิวตัน หนึ่งคน สามร้อย นิวตัน ถ้าสามคนเท่าไหร่ อ่า เด็กๆตอบลงไปได้เลยนะคะ ส่วนทีม B นะคะ เด็กๆก็สังเกตว่าทีม B ออกแรงดึงเชือกไปทางไหนคะ ลูกศรจะชี้ไปทางไหนเอ่ย ก็เขียนลงตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็บอกค่าของแรงลัพธ์ของทีม B นะคะ ซึ่งทีม B นั้นจะออกแรงคนละ สี่ร้อย นิวตัน ก็คือ หนึ่งคนออก สี่ร้อย นิวตัน ถ้าสามคนจะรวมเป็นกี่นิวตันนั่นเองค่ะ ตอบลงไปตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่ สองจุดสอง จากข้อ สองจุดหนึ่ง แรงลัพธ์ของการแข่งขันชักเย่อมีค่าเท่ากับเท่าใดและมีทิศทางใด ก็คือให้เด็กๆนะคะนำแรงลัพธ์ของทีม A กับทีม B มาทำอะไรกันเอ่ย มาหาค่าของแรงลัพธ์นะคะ โดยให้แรงลัพธ์ที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วให้แรงลัพธ์ที่มีค่าน้อยเป็นตัวนำมาลบนะคะ และลบได้เท่าไหร่ก็ตอบลงไปตรงนี้เลยนะคะ และมีทิศทางใด ก็ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าถ้าทีมไหนมีแรงมากกว่า แสดงว่าเชือกก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ข้อที่สาม ให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ภาพนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงมีทั้งหมด สาม อันนะคะ ก็คือ A B และ C โดยให้เด็กๆสังเกตว่าเครื่องชั่งสปริงอันใดมีขนาดของแรงมากที่สุดนะคะ สังเกตที่หมุดนะคะ ว่าไหนที่มีแรงมากที่สุดนะคะ ซึ่งด้านบนจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ศูนย์นิวตัน ด้านล่างก็จะมีค่าที่มากขึ้นนะคะ สังเกต A B และ C และตอบลงไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ